It's over 9,000! Over 9,000! Over 9,000! 9,000!
สวัสดีครับพบกับพี่ป่านเหมือนเดิมในเกม Pixel Painter ก็วันนี้ไม่ได้มาสอนหรือว่า มาวาดรูปกินเกรียนนะครับแต่วันนี้พี่ป่านจะมา โชว์ ถึง สภาพของ ผู้เล่นในเกม Pixel Painter นะครับว่า ใน เกม Pixel Painter เนี่ย ในช่วงเวลาที่พี่ป่านเล่นคือ ดึกๆเลยประมาณแบบ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามเป็นต้นไปอะไรประมาณนี้นะฮะ
การบ้านที่ทำก็ยังไม่เสร็จแม่งเลยแต่อินเทอร์เน็ตนะขอให้ยกมือขึ้น
เขาจะ มีเทคนิคการวาดรูปอย่างไรหรือว่า ส่วนมากเขามีจุดประสงค์อะไรในการเล่นเกม มาดูกันเลยดีกว่าครับว่า เนี่ยอย่างเช่นอย่างแรกนะฮะดูฮะชื่อห้องนะฮะ โอ้โห ก็ อย่างที่เห็นครับ นี่เราก็เลือกเข้าห้องไปห้องนึง ปึ๊บ ห้องนี้ห้องจีบเหรอ เฮ้ยสองคนนี้ นี่ฮะเขากำลังจีบกันอยู่นะฮะนี่ เขากำลังจีบกันอยู่ เราก็ต้องแบบไป เผื่อเขาหน่อยว่าเฮ้ย นี่นะถามอะไรหน่อยได้ไหมเอาเขาเลิกจีบกันแล้ว ถอยไปแล้วคนนึง อ้าวแล้วไอ้นี่มือที่3ใช่ไหมเนี่ย นี่ นั่นไง ปะโท นี่นะฮะส่วนมากในเกม Pixel Painter ของเรานี่ จะมีจุดประสงค์แบบนี้นะฮะนี่เราก็เลยต้องเผื่อเขาทำไมถึง ต้องจีบกันในเกมอ่ะ นี่ทำไมอ่ะเราก็ต้องแบบย้ำเข้าไปอยากรู้จริงๆนะเนี่ย อยากรู้ ตอบหน่อยตอบหน่อยได้ไหม ฮะ เราเพิ่งเคยเจอกันเมื่อกี้นี้นะฮะ เป็นแฟนกันในเกมแล้วได้อะไร นี่เป็นคำถามที่พี่ปานอยากถามมาก ซึ่งพี่ปานไม่เข้าใจนะครับถ้ามีน้องคนไหนเข้าใจนะฮะช่วยคอมเมนต์บอกพี่ปานข้างล่างที พี่ปานจะ ลองพิจารณาดูนะฮะว่า เหตุผลมัน สมเหตุสมผลกันหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าสำหรับพี่ป่านแล้วเนี่ย เกมนี้มันคือเกมวาดรูปนะ เราก็ควรจะตั้งใจวาดรูปเนาะ แต่ถ้าจีบมันดีเนี่ย พี่ป่านก็จะลองดู นี่ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ หนึ่งในดราม่าของเกมนี้นะฮะ วาดไม่เป็นเอาซะเลย อย่างนี้เลย วาดไม่เป็นไปเลยซะงั้นนะฮะ แต่มักจะชนะนะ เราก็ไม่รู้ว่า จะชนะไหม เนื่องจากว่า ใจพี่ป่านหายไป
กลับมาหากันใจมันหายแวบเลยเสี้ยวไปแม็กแล้ว
ก็ เราก็อย่าไปเครียดกับมันนะฮะ วาดใหม่ใจก็ขึ้นมาใหม่ได้นะฮะ เราก็วาดไม่เป็นไปซะเลย อยากจะลองมานานแล้วว่า จะเป็นยังไงนะฮะ นี่ เราก็ถามเขา เขาอยากมีแฟนใช่ไหม ทำไมถึงอยากมีแฟนในเกมเรามีอา นี่ เราดูคำตอบของเขากัน ผมอยากรู้ นี่ โอ้ ขอโทษครับ ผมผิดไปแล้ว เราไปดูที่คนอื่นดีกว่า เฮ้ย นี่มัน 9,000 บวก นี่ 9,000 บวก ว่าสวยมากเลย ไม่ทราบว่านายคือตัวจริงหรือเปล่า เฮ้ย 9,000 บวกตัวจริงแน่ๆเลย โอ้โห ว่าสวยมาก สุดยอดจริงๆ เขาถามเราว่า ทำไมถึงว่าไม่เป็นละศูนย์ อันนี้มัน รีแล้วมันก็ ชื่อศูนย์นะตัวพี่ป่าน นี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไง เราก็ทำแบบเป็น ผู้เล่นใหม่ที่อ่อนแอฮะ โอ้ หลักการการวาดของน้องเขานี่ ไอเดียช่างบรรเจิดซะเหลือเกิน ช่องว่างของหัวใจ คิดได้ยังไง โอ้โห หาคนมาเติมเต็มด้วยฮะ เราไม่ทราบว่าพี่ป่านจะสามารถสมัครเป็น ส่วนหนึ่งของ ช่องว่างในหัวใจน้องได้ไหม ช่างเป็นไอเดียที่สุดยอดจริงๆนะฮะ จนพี่อยากจะเข้าไปอยู่ในช่องว่างของน้องเลย
ว้ายตายแล้
แหม่
ว
ทำไปได้นะฮะ พี่ป่านเนี่ย ทำไปได้นะ
ว้ายตายแล้ว
นี่ เราก็ให้ 9,000 บวกไปแล้วครับโหพี่เขาตัวจริงแน่นอนนะเราก็ต้องให้เขาวาดสวยมากนะฮะ 9,000 บวกนี่สวยมากจริงๆฮะ อ้าว เห็นไหมฮะ พี่ปานบอกแล้ว เออว่ะมันใช้ได้ผลใช่ไหม วาดไม่เป็นอ่ะ ชนะฮะโอ้โห พีกิ่งโอ้โหพีกิ่ง ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ขนาดไม่ได้ใช้ชื่อ 9,000 บวกเขียนว่าวาดไม่เป็นนะ ก็เราก็มาเพิ่มดีกรีความเกรียนของ เราหน่อยดีกว่าด้วยการ เอาเป็นลองเช็คเรตติ้งของพี่ป่านดูดีกว่าว่า มีน้องๆที่รู้จักพี่ป่านมากน้อยแค่ไหน เรามาดูกันเลยนะครับในเวลานี้ซึ่งดึกมากพอสมควรนะฮะ นี่อะไรเนี่ย เราก็ยังใช้ชื่อศูนย์เหมือนเดิมนะฮะ เราก็ต้องเริ่มด้วยการพิมพ์ถามเลย นี่สวัสดีครับก่อนเราต้องมีมารยาทนะสวัสดีครับนี่ เสร็จแล้ว เขาก็จะสวัสดีเรากลับมาเป็นพิธี เราต้องถามก่อนนะครับว่า ห้องนี้เล่นไหม เพราะถ้า ไม่เล่น มันก็ไม่เล่นจริงๆนะฮะไม่ว่าจะทั้งเซิร์ฟมีคน on แค่3คนนะ นี่เราก็ต้องเช็คเรตติ้งกันนะมีใครรู้จักพี่ป่านบ้าง ลองเช็คดูว่าจะมีคนรู้จักหรือเปล่า เราก็ต้องย้ำนะเห็นคนบอกว่าพี่เขา วาดรูปสวยมาก ซึ่งเขานั้นก็คือพี่ป่านเองนะไม่มีใครชมนะ แถมรออีกนะฮะก็พี่ป่านอีกเลยแหละครับ
รอรออย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
<laughs> เดี๋ยวก่อน โธ่ ทำไมอ่ะทำไม เราต้องถามย้ำอีกทีนึง โอ้โหไม่รู้จักนะฮะ
ฝันวันหนึ่งว่าเรานั้นอาจจะมีคนเขามาสนใจ
ทำไงได้ครับมัน ไม่ใช่คนดังฮะ เสียใจครับเสียใจ น้องๆเขาไม่รู้จัก เราก็ วาดรูปก็คง สู้คนอื่นเขาไม่ได้นะฮะมันก็ต้องแบบดราม่านิดนึง
รูปหล่ออย่างเงี้ยยังไม่มีใครมอง
งั้นไป เราก็วาดแบบ เคลียร์ไปฮะเราไม่มีอารมณ์วาดแล้วนะฮะ แต่เนื่องจากว่านอกจากห้องนี้เนี่ย มันก็ไม่มีห้องไหนเล่นแล้วนะฮะเราก็ต้องจำใจวาดไปนะถึงแม้ว่า น้องๆเขาจะไม่รู้จักพี่ป่านก็เถอะนะฮะ นี่นะฮะ ขีดๆไปครับ นี่พอเราวาดเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ทำการถามเลย แล้วมีใครรู้จักณเดชน์บ้างหรือเปล่าอย่างเงี้ย รู้จัก ถ้ารู้จักนี้พี่ปั่นก็เงิบอยู่นะฮะ <laughs> ก็จะไปดังสู้น้องปอเขาได้ไงใช่ไหม รอดูคำตอบกัน
มันเจ็บ
เจ็บกว่าเธอหลอกฉัน
คำพูดลวงหลอกเป็นพันๆไม่ทรมานเท่าเรื่องจริงที่เธอพูดมา
นี่เราต้องทำการเปลี่ยนชื่อครับ เนื่องจากว่าคนน้อยในเซิร์ฟเวอร์มาก เปลี่ยนเป็นอะไรดี จีบ เพราะอะไร ดีไหม รับเคราะห์ รับเคราะห์อะไรฟะ แป้นพิมพ์มันเปลี่ยนเองอะ เปลี่ยนเป็นสวยมากแล้วกันฮะ แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนหน้าตาเป็นผู้หญิงด้วย แล้วก็ทำการเกลียนนะฮะ เป็นผู้หญิงไปเลย เนื่องจากว่าใจเราไม่เยอะอยู่แล้ว เราทำอะไรก็ได้ครับ ไม่มีคนมาดูเราโอ้โห พี่หมาเริ่มจะชอบแล้วนะ ในจุดนี้ นี่ สวยมาก สวยมากค่ะ สวยมาก ลุย เป็นไงล่ะ ชื่อห้องหาแฟนหญิง 15 บวก ไปเลย สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่ เราก็เช็คเรตติ้งเหมือนเดิมครับ
ใครรู้จักพี่ป่านบ้าง
มีเถอะ มีเถอะ ไม่มีเลยเหรอ มีเถอะ เฮ้ย มีคนรู้จัก นี่แล้วก็พี่เขาว่าสวยไหม นี่ พี่เขาว่าสวยไหมอ่ะ ไม่รู้เลยครับ ไม่รู้ พอดีเห็นคนพูดถึงเยอะอะไรงี้ ก็พี่ป่านพูดอยู่คนเดียวทั้งวันนะฮะ ก็นั่นแหละคนพูดถึงเยอะ เราก็ถามต่อไป พี่เขามีช่องไหม พี่ป่านอยากรู้ว่าจะมีน้องสักกี่คนเนี่ยจำชื่อช่องพี่ป่านได้นะ และพี่ป่านคิดว่าถ้ามีน้องจำชื่อช่องพี่ป่านได้เนี่ย อาจจะมีของรางวัลเป็นการตอบแทนในคลิป แล้วถ้าน้องเขามาติดตามอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีคนจำชื่อช่องพี่ป่านได้แบบเป๊ะๆหรือเปล่า ไม่รู้จักเหรอ เนี่ยฮะ คนไม่รู้จักก็เยอะนะฮะ พี่ป่านก็ต้องเจียมตัวนะครับ เฮ้ย นี่เริ่มใกล้เคียง TH TH อะไร TH อะไร น้องย้ำเผื่อน้องเขาจะได้รางวัลนะ โอ้โห 900,000 บวก 100,000พี่ไม่ถึงเลย ไอ้น้องเอ้ย
ไม่มีใครรู้จักเราต้อง ย้ายห้องฮะย้ายห้อง ไม่ว่าใดๆทั้งสิ้นนะฮะเวลานี้เรา ทำการเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ นี่อ๋อ KRC ห้อง
ในที่สุดก็ไม่มีชื่อห้องที่ไม่ใช่จีบกันหรือว่า อะไรต่างๆที่ ถ้าคนเล่น Pixel ก็น่าจะรู้นะฮะ <laughs> มีใครรู้จักพี่ป่านไหม ถามไป นี่เราก็ต้องพิมพ์ให้เหมือนผู้หญิงนะครับ มังเอ๋ยอย่างงี้ แล้วก็ผลตอบรับที่ได้กลับมาซึ่งนั่นก็คือ <laughs> มันแน่นอนอยู่แล้วครับ ไม่ครับ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อรูหูตัวเองไม่จริงไม่จริงไม่
<laughs> ไม่เหรอ ทำไมมันไม่มีออกแม่งเลย เราจะหาจนกว่าจะเจอแล้ว นี่ห้องหาสาวโสด เราโสดนะคะนี่ โสดซะเลย ว่าแต่โสดแล้วยังไงต่อ ว่ายังไงล่ะจ๊ะเบบี โสดแล้วยังไงต่อล่ะคะ
ไม่รู้สิ เอ้าจะหาสาวโสดทำไม เราก็ถามมาเลยอยากถามว่าจีบกันในเกมแล้วได้อะไร ใช่ไหม
ที่ถามเนี่ยเพราะว่าถ้าดีเราจะได้ ไปลองมั่งนะฮะ คนชอบจีบกันนะฮะ เราก็ตามนั้นเลยครับตามที่มันพิมพ์เลย แต่ถ้าในชีวิตจริงเนี่ย มันก็อีกเรื่องนึงใช่ไหมแต่นี่ในเกมนะ จน ที่ว่าคิดว่ามันไม่ใช่เกมวาดรูปแล้วอะ8ห้อง 7ห้องเป็นห้องจีบนะฮะห้องเล่นนะครับห้องเล่นก็จะมีคนอยู่3คน ส่วนห้องจีบนี่เต็มทุกห้องไม่รู้เป็นอะไรอะ <laughs> นี่ โอ้ยมีใจตั้ง700โหนายมันโคตรเท่เลยมีใจ700นี่พี่ป่านเพิ่งมาเล่นเลยโอ้โหมีใจเยอะจริงๆโหนายมันโคตรเท่เลยมีใจ700นี่พี่ป่านเพิ่งมาเล่นเลยโอ้โหมีใจเยอะจริงๆ นี่เราก็ทำเป็นไม่รู้นะมากสุดที่เคยเห็นเนี่ยใจมีเท่าไหร่ เราก็ถามเขาเลย12 what ใจ โอ้โห 20,000 บวกคนคนนั้นคงน่าจะ หน้าตาดีมากๆแน่ๆเลย เอ๊ะใช่พี่ป่านที่คนพูดถึงเปล่า นี่โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วคนที่หล่อที่สุดนะฮะ
ว้ายตายแล้ว
พี่เขามีช่องมา ถามมันเลย ขอชื่อช่องหน่อย นี่นะฮะไฮไลท์เลยครับถ้าเขาจำได้นี่ เพื่อนอาจจะต้องตบรางวัลให้อย่างงามเลยนะฮะ เฮ้ยจำไม่ได้ จำผิดน่าเสียดายนะฮะน้องโอ้ยอีกนิดเดียวเอง นี่ถามย้ำให้ด้วยนะแค่นี้เหรอ โธ่ ถ้าทีมชื่อ channel ถูกน้องก็อาจจะได้รางวัลแล้วน่าเสียดายนะฮะ ถ้า น้องคนที่ชื่อในเกมชื่อนารูโตะนี่นะครับมาดู มาคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ แล้วพี่ก็จะไป คอมเมนต์บอกน้องว่าเสียใจด้วยนะครับน้อง ที่น้องเกือบได้รางวัลจากพี่ปาดไปแล้วแต่น้องไม่ได้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ขอบคุณทุกคนที่ ติดตาม แล้วก็ ขอบคุณคนที่กำลังจะแชร์ และก็ขอบคุณคนที่ไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้พี่ป่านวาดอะไร ใน EP การสอนนะครับก็บอกข้างล่างนี้เลย คลิปนี้สนุกไม่สนุกยังไงก็คอมเมนต์ติกันข้างล่างได้เลยนะป่านก็อัพเกมแล้ว แต่ ที่ลงคลิปสอนเก่าๆอยู่เพราะว่า มันมีคลิปเก็บไว้นะพี่หมันวาดเก็บไว้บางโอ้โหเหลืออีกตั้งหลายรูปพี่หมันก็จะไม่ลงก็กระไรอยู่ถ้าลงอันใหม่แล้วอันเก่าพี่หมันก็ต้องเอาไปทิ้งใช่ไหมพี่หมันก็ เก็บอันเก่าไว้ก่อนดีกว่าเนาะ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมบ๊ายบาย